คำของพระเจ้าในเช้าว,วันใหม่พระธรรมลูกาบทที่17พระดำรัสสอนบางตอนของพระเยซูพระเยซูตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่าจำเป็นต้องมีเหตุให้หลงผิดแต่วิบัติแก่ผู้ที่เป็นต้นเหตุถ้าเอาหินโม่แป้งผูกคอคนนั้นท่วงที่ทะเล ก็ดีกว่าที่จะให้เขานำผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งให้หลงผิดจงระวังให้ดีถ้าพี่น้องทำผิดต่อท่านจงเตือนเขาและถ้าเขากลับใจแล้วก็จงยกโทษให้แม้เขาทำผิดต่อท่านวันหนึ่งถึงเจดครั้งและเขากลับมาหาท่านทั้งเจดครั้งนั้นแล้วบอกว่าฉันกลับใจแล้วจงยกโทษให้เขาเถิด พวกตักขระทูตทูลพระองค์ว่าขอพระองค์โปรดให้ความเชื่อของพวกข้าพระองค์เพิ่มมากยิ่งขึ้นพระองค์จึงตรัสว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อเพียงเท่า,มาเมล็ดมัสตรา,มาเมล็ดหนึ่งท่านก็จะสั่งต้นหมอน,นี้ได้ว่าจงถอนขึ้นออกไปปักในทะเลแล้วมันก็จะเชื่อฟังท่านถ้าพวกท่านมีบ่าวออกไปไถนาหรือเลี้ยงแกะ และเมื่อบ่าวคนนั้นกลับมาจากทุง่งนาท่านจะบอกเขาหรือว่าเชิญนั่งลงรับประทานเถิดท่านจะไม่บอกเขาหรือว่าจ่องไปหาอะไรมาให้เรารับประทานและพาดเอไว้คอยปรนนิบัติระหว่างที่เรากินและดื่มหลังจากนั้นเจ้าจึงค่อยกินและดื่มเถิดนายจะขอบใจบ่าวนั้นเพราะบ่าวทำตามคำสั่งหรือ เช่นเดียวกันเมื่อพวกท่านทำสิ่งสารพัดท,ที่เราบัญชาไว้กับท่านแล้วก็จงพูดด้วยว่าเราเป็นบ่าวที่ไม่ได้มีบุญคุณต่อนายเราเพียงแต่ทำตามหน้าที่ที่ควรจะทำเท่านั้นการทรงรักษาคนโรคเรื้อนสิบคนให้หายสะอาดตามทางไปกรุงเยรูซาเลม็ม พระเยซูเสด็จเรียบระหว่างแคว้นสมาเรียและแคว้นกาลิลีและขณะที่พระองค์กำลังเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคนโรคเรื้อนสิบคนมาพบพระองค์พวกเขายือนอยู่แต่ไกลและส่งเสียงร้องว่าเยซูนายเจ้าข้าโปรโดเมตตาเราเถิดเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงตรัสกับเขาว่า จงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิดเมื่อพวกเขากำลังเดินไปก็หายสะอาดคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริมพระเจ้าด้วยเสียงดังและกราบลงที่พระบาทของพระเยซูขอบพระคุณพระองค์คนนั้นเป็นชาวสมาเรียพระเยซูจึงตรัสว่ามีสิบคนหายสะอาดไม่ใช่หรือ แต่เก้าคนนั้นอยู่ที่ไหนไม่มีใครกลับมาสละเสริมพระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือแล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าทงลุกขึ้นและไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้วการปรากฏของแผ่นดินพระเจ้าเมื่อพวกฟาริสีทูลพระองค์ว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมาถึงเมื่อไหร่ พระเยซูตรัสตอบเขาว่าพันดินของพระเจ้าจะไม่มาด้วยสิ่งที่จะสังเกตได้และเขาจะไม่พูดกันว่ามาดูนี่หรือไปดูโน่นเพราะนี่นะพันดินของพระเจ้านั้นอยู่ท่ามกลางพวกท่านพระองค์ตรัสกับพวกสาว,วกว่าคงจะมีเวลาหนึ่งเมื่อท่านทั้งหลายปรารถนาที่จะเห็นวันของบุตรมนุษย์ แต่จะไม่เห็นเขาจะพูดกับพวกท่านว่ามาดูนี่หรือไปดูโน่นอย่าไปอย่าตามเขาเลยเพราะว่าบุตรมนุษย์ในวันของพระองค์นั้นจะเหมือนอย่างฟ้าแลบเมื่อแลบออกจากฟ้าข้างหนึ่งก็ส่องสว่างไปถึงฟ้าอีกข้างหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นจําเป็นที่บุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์หลายอย่าง และคนในยุคนี้จะไม่ยอมรับท่านในสมัยของโนอาเหตุการณ์เคยเป็นมาแล้วอย่างไรในสมัยของบุตรมนุษย์ก็จะเป็นไปอย่างนั้นด้วยพวกเขากินและดื่มสมรสกันและยกให้เป็นสามีภรรยากันจนกระทั่งถึงวันนั้นที่โนอาหเข้าไปในเรือใหญ่และน้ำมาท่วมล้างพลานพวกเขาจนหมดสิ้น ในสมัยของโลดก็เหมือนกันเขากินดื่มซื้อขายวานปลูกก่อสร้างแต่เมื่อถึงวันนั้นที่โลดออกไปจากเมืองโซดมไฟและกรรมฐานก็ตกจากฟ้ามาเผาผลานพวกเขาจนหมดสิน้นในวันที่บุตรมนุษย์จะมาปรากฏก็เป็นเหมือนอย่างนั้นในวันนั้นคนที่อยู่บนดาดฟ้าหลังคาตึก อย่าลงมาเก็บของข้างในและคนที่อยู่ตามพุ่งนาก็เช่นกันอย่าวกกลับมาเอาของทรงลลึกถึงภรรยาของโรดเธิดคนที่พยายามเอาชีวิตของตนรอดคนนั้นจะเสียชีวิตแต่คนที่ยอมเสียชีวิตคนนั้นจะได้ชีวิตรอดเราบอกท่านทั้งหลายว่าในคืนวันนั้นจะมีสองคนนอนเตียงเดียวกัน จะทรงรับไปคนหนึ่งจะทรงละไว้คนหนึ่งผู้หญิงสองคนจะโม้แป้งด้วยกันจะทรงรับไปคนหนึ่งจะทรงละไว้คนหนึ่งพวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ตรัสตอบว่าซากศพอยู่ที่ไหนฝูงนกแ้งจะลุมล้อมกันอยู่ที่นั่น